คือกรมศิลปากรอธิบายว่าวัดราชบูรณะเป็นวัดที่สมเด็จพระบรมราชาที่สองคือเจ้าสามพระยา
อืม
โปรดให้สถาปนาขึ้นในที่ถวายพระเพลิงพระศพเจ้าอ้ายพญาและเจ้ายี่พญาผู้เป็นพระเชษฐา
อืม
ในปีมะโรงพศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมศิลปากรเนี่ย อ้างถึงพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา
อืม
ทุกคนก็อธิบายหลายคนเพราะเขาพูดกันมานานนักวิชาการก็บอกว่า พระราชพงศาวดารพระราชหัตถเลขาที่กรมศิลปากรอ้างว่าสร้างวัดราชบูรณะเนี่ยให้เจ้าอ้ายเจ้ายี่เนี่ย
อืม
เป็นพระราชพงศาวดารที่แต่งในสมัยรัชกาลที่สี่ และเป็นที่รู้กันพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยเพิ่มเติมแต่งเติมเนี่ยมาก มีนิยายเนี่ยเกินครึ่ง
อืม
เช่นพระนเรศวรชนช้างเนี่ย เจ้าเจ้าอะไรพระนเรศวรว่า ไปเห็นพระมหาธรรมราชาพระมหาธรรมราชาแล้วบอกว่าพระเจ้าพี่เออจะ
อุอุปราช
ยืนช้างอยู่ใต้ต้น
อ่าพระมหาอุปราชา
พุทราทำไมอะไรอย่างนี้เป็นต้นบอกมึงได้ยินเหรอ คือเป็นสิ่งที่แต่งเติมเนี่ยมากเป็นนิยายเป็นแต่งที่แต่งเติมเนี่ยลักษณะเป็นนิยาย
อืม
เช่นเดียวกันพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเขียนไว้เป็นตุเป็นตะว่าเจ้าอ้ายพญามาทางตำบลมหาพระวัดพระพาชัยเจ้าหยี่พญามาตั้งวัดชัยภูมิจะเข้าตังตลาดชัยภูมิเห็นหมดเลยเป็นฉากเหมือนหนังท่านมุ้ยอ่ะ
อืม
เชื่อได้เหรอก็เขาไม่มีใครเขาเชื่อกันหรอกแต่กรมศิลปากรเชื่อ
อืมแล้วใช้เป็นคำอธิบาย
เชื่อหมดเลยแล้วใช้คำอธิบายทั้งหมดเลย
อ๋อ ไอ้ไอ้คำอธิบายชุดเนี่ยครับมันมันมาก่อนกรุแตกใช่ไหมหรือว่าหรือว่า
หมากหลังกูแตก
อ๋อคือพอกรุแตกปุ๊บเขาต้องหาหลักฐานมารองรับส่วนนี้
มันอาจจะมีเข้ามาจากเจ้าคุณโบราณราชธานินแต่เราไม่ได้ว่ากันเพราะนั่นเขียนท่านเขียนสมัยรัชกาลที่ห้า
อ่า
แต่กุแตกเนี่ยมันสมัยรัชกาลที่เก้า
อ่าข้อมูลมันก็น่าจะอัปเดตมาแล้ว
มีมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วมีคณะโบราณคดีแล้ว เพราะฉะนั้นมันน่าจะศึกษาได้รายละเอียดถี่ถ้วนมากกว่านี้ไงหรือไม่เป็นไรเมื่อพศสองพันห้าร้อยอาจจะเข้าใจอย่างนี้ก็ได้แต่นี่มันพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หกสิบห้าปีมาแล้ว
เออ คือมันควรจะทบทวนให้ละเอียดถี่ถ้วนไตร่ตรองแค่นั้นเองอ่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอกถ้าหากว่าจะบิดพลาดแต่บางมีปัญหาอะไรนะ
อืม
มีเพียงแต่ว่าข้อความมันเป็นนิยายก็รู้กันอยู่และโดยสามัญสำนึกเอาเอาในแง่สามัญสำนึกนะ เจ้าสามพระยาโปรดให้สร้างเจดีย์คู่สององค์ ถวายแด่เจ้าอ้ายกับเจ้ายี่นี่ไงอยู่นั่นไงตรงสี่แยกอ่ะไฟแดงอ่ะ
อืม อืม
เนี่ยตั้งอยู่โดนๆน่ะสององค์อ่ะคู่กันแล้วก็เขียนป้ายปักไว้เจดีย์เจ้าอ้ายเจ้ายี่ก็ก็สร้างให้แล้วไง
อืม
อ้าวแต่ว่าคำอธิบายของกรมศิลปากรบอกว่าวัดราชบูรณะสร้างในถวายที่ถวายพระเพลิงเจ้าอ้ายเจ้ายี่อีกเอ้าสร้างทำไมต้องสององค์ต้องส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 องเรื่องอ่ะสองที่อ่ะ
อืม
แล้วข้อสำคัญมีพระปรางประธานเบลเลอร์เบล่ามาหือมา แล้วมีกรุใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสำคัญที่สุดในประเทศไทยเครื่องทองเต็มไปหมดเป็นร้อยกิโล เฮ้ยเจ้าอ้ายเจ้ายี่ทำความดีอะไรให้กับอยุธยาเหรอ
อืมกษัตริย์ก็ยังไม่ได้เป็น
ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์
อืม
ทะเลาะกันสององค์ชิงราชสมบัติแล้วตายทั้งคู่อ้าว
อืม
แล้วไปสร้างใหญ่โตถวายทำไมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อืม
นอกจาก ชิงอำนาจกันแล้วฆ่ากันตายเอง ในพระราชพงศาวดารที่เชื่อถือได้นะ กรมศิลปากร ก็อ้างถึงเหมือนกันคือพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐซึ่งนักปราชญ์ทุกคนเขารู้กันว่าเชื่อถือได้ พระราชพงศาวดารหลวงประเสริฐเขียนบอกแต่เพียงว่าพศหนึ่งเก้าหกเจ็ด พระอินทราชาเจ้าคือพระเจ้านครอินทร์ประชวรนฤพานคือสวรรคต ครั้งนั้นเจ้าอ้ายพญาและเจ้ายี่พญาพระราชกุมารท่านชนช้างด้วยกันณสะพานป่าตาล
อืม
ถึงแก่พิราลัยทั้งสององค์ตายทั้งสององค์ จึงพระราชกุมารเจ้าสามพระยาได้เสวยราชสมบัติพระนครศรีอยุธยาทรงพระนามสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าโอเคไหม
อืม
และท่านจึงก่อพระเจดีย์สองพระองค์สวมที่เจ้าพระยาอ้ายเจ้าอ้ายพญาและเจ้ายี่พญาชนช้างด้วยกันถึงอนิจจภาพตำบลป่าฐานนั้นโอเคสร้างตรงโน้น
อืม
ในศักราชนั้นคือในศักราชหนึ่งเก้าหกเจ็ดสถาปนาวัดราชปุณ คือวัดราชบูรณะ
บูรณะ
ไม่ได้บอกว่าสร้างให้ใคร แต่ในความหมายก็น่าจะรู้กันดีว่าสร้างถวายพ่อ
อืม
อ่ะก็ในขณะตอนนั้นอ่ะปีนั้นน่ะเกิดเหตุการณ์ขึ้นหนึ่งพ่อตาย
อืม
สองพี่สองคนทะเลาะกันฆ่ากันตายสององค์มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอ่ะ
พี่ตาย
สร้างเจดีย์สององค์ถวายให้พี่แล้วอ้าวก็เหลือองค์นึงอ่ะเหลือคนนึงอ่ะ
อืม
ก็คือพ่อและอีกอันหนึ่งนะหลักฐาน วัดราชบูรณะไอเนี่ยเขาเรียกพระมหาธาตุในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเขาเรียกพระมหาธาตุ
อืม อืม
เอาละคำว่าพระมหาธาตุหมายถึงที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีพระบรมอะไรล่ะพระอัฐิของกษัตริย์อยู่ได้ด้วย
อืมผนวกด้วยกันอืม
พระผนวกก็ได้ด้วยนะครับเพราะว่า เจ้านครอินทร์เนี่ยได้รับยกย่องเป็นจักรพรรดิราช คือเท่ากับ เป็นทั้งพระพุทธเจ้าเป็นทั้งพระโพธิสัตว์ แล้วก็เป็นจักรพรรดิราช อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็คือพระอินทร์เป็นจักรพรรดิราชอะไรอย่างนี้เป็นต้น มันผนวกเรื่องเดียวกันหมด
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือพระมหาธาตุ ในสมัยอยุธยา เขาระบุไว้ชัดเจน ในแผน ภูมิสถานเรื่องกรุงศรีอยุธยาเป็นเอกสารอยู่ในหอหลวงเขาเรียกกันว่าคำให้การขุนหลวงหาวัด ระบุไว้ว่าคำให้การขุนหลวงหาวัดหรือขุนหลวงประดู่ในทรงธรรมเนี่ยเอกสารจากหอหลวงเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลักในอยุธยามีห้าองค์
ห้าองค์
ห้าองค์นะหนึ่งพระมหาธาตุวัดพระราม มหาธาตุวัดพระรามก็อยู่มุมโน้น
อ่ามุมอ่า
พระมหาธาตุวัดมหาธาตุ สามพระมหาธาตุวัดราชบูรณะ สี่พระมหาธาตุวัดสมณโกฏห้าพระมหาธาตุวัดพุทธไทยสวรรค์ วัดพระรามวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะอยู่รอบบึงพระรามอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงนี้คิดดูก็ เนี่ยคือสัญลักษณ์ของมหาธาตุของกรุงศรีอยุธยาถามว่าเจ้าอ้ายเจ้ายี่ทำอะไรเหรอ ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์
อืม
จะไม่ได้รับยกย่องขนาดนี้มันผิดผิดสังเกตผิดวิสัยซึ่งเป็นไปไม่ได้ ในแนวทางที่จะน่าจะทำความเข้าใจวัดพระรามพระมหาธาตุวัดพระรามน่ะเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจของวงละโว คือรามาธิบดีไงพระรามไงโอเคไหม ส่วนวัดราชบูรณะเนี่ยอันเนี้ยวัดเนี้ย ถ้า วัดพระรามเป็นสัญลักษณ์ของวงละโวองค์นี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของวงสุพรรณภูมิ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง